สวัสดีค่ะ วันนี้มาบอกวิธีแก้ปัญหาเมื่อบัญชี Facebook ถูกล็อกนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 22 เดือน 2 ปี 2022 ค่ะ ก็มี inbox เข้ามามากมายเลยว่าบัญชีถูกล็อก ซึ่งก็โดนเหมือนกันค่ะ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ได้โดนแฮ็กแต่อย่างใด หากว่าเรามีการเปิดการยืนยันตัวตน 2 ชั้นแล้วนะคะ มีการโหลดแอป Authenticator เรียบร้อยแล้ว ก็ปลอดภัยต่อการโดนแฮ็กค่ะ แต่ว่าทำไม Facebook ถึงส่งอันนี้มานะคะ เพราะว่าเขานะคะให้เราเปลี่ยนรหัสค่ะ แล้วก็ตรวจสอบกิจกรรม เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เราก็สามารถกดเริ่มกันเลยได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าตานะคะ เป็นวิธีปลดล็อกบัญชีของเราค่ะ เพื่อยืนยันว่าเนี่ยคือบัญชีของเรานะคะ เรากดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หน้าตาหน้านี้นะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนก็ขึ้นแบบนี้ บางคนจะขึ้นให้เปลี่ยนรหัสเลยนะคะ ใครที่ขึ้นให้เปลี่ยนรหัสเลยนะคะ ก็สามารถเลื่อนไปช่วงท้ายๆคลิปนะคะ ตรงหน้าเปลี่ยนรหัสแล้วทำตามขั้นตอนได้ หรือว่าเปลี่ยนรหัสเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครขึ้นต้นด้วยหน้าตาแบบนี้นะคะ สามารถทำได้ 2 วิธีค่ะ คือรับรหัสทางอีเมล หรือป้อนวันเดือนปีเกิด ในกรณีที่เราใช้วันเดือนปีเกิดจริงสมัคร Facebook นะคะ อย่างหลิงก็ใช้วิธีการป้อนวันเกิดค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็กรอกวันเดือนปีเกิดเราได้เลยค่ะ ทีนี้ในกรณีที่ใครกดรับรหัสทางอีเมลนะคะ อันนี้ก็ไปรอรหัสที่อีเมลนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ แล้วแต่ระบบนะคะทีนี้ของใครที่ขึ้นป้อนวันเกิดก็ใส่วันเดือนปีเกิดได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เป็นปีคริสตศักราชนะคะ ปีคศ จากนั้นนะคะ เขาก็จะบอกว่าเรายืนยันแล้วว่าบัญชีนี้เป็นของคุณนะคะ ซึ่งวันเดือนปีเกิดตรงกันกับที่เราสมัคร Facebook ไว้นะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนการปลดล็อกแล้วนะคะ เขาก็จะมีอีเมลบอกว่าอีเมลนี้ของเรานะคะ กดถัดไป แล้วก็สร้างรหัสผ่านใหม่ได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่เจอหน้าตาที่เมื่อกี้บอกนะคะ ก็สามารถกดสร้างรหัสผ่านใหม่คือเข้ามาหน้านี้ได้เลยนะคะ แต่ละคนจะขั้นตอนไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้การตั้งรหัสผ่านนะคะ เราก็ควรตั้งอย่างน้อย 6 ตัวอักษร และเขาบอกว่าต้องตั้งแบบคาดเดาได้ยากนะคะ ก็คือไม่แนะนำให้ใช้ชื่อนามสกุลเป็น password ไม่แนะนำให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ อะไรเงี้ย ไม่แนะนำให้ใช้รหัสที่ง่ายต่อการคาดเดานะคะ ให้ใช้ยากๆไว้ แล้วก็ควรมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อักขระและตัวเลขรวมกันใน 6 ตัวอักษรนะคะ เพื่อป้องกันต่อการโดนแฮกค่ะ พอเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้น 2 เมนูค่ะ คือตรวจสอบกิจกรรมล่าสุด หรือกลับไปที่ Facebook ได้เลยนะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ากดตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดก็เพื่อดูว่ามีคนแฮ็กเราหรือเปล่านะคะ อันนี้โดนหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็มั่นใจว่าเราไม่โดนแฮ็กแน่นอน เพราะเรามีการปกป้องรหัสเราอย่างดีนะคะ มี การยืนยันตัวตน 2 ชั้นเรียบร้อยแล้ว มีการกด เซฟรหัส Recover เก็บไว้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้สำหรับบางคนที่กลัวนะคะ กังวลว่าโดนแฮ็กหรือเปล่าอยากตรวจสอบทำอย่างไรนะคะ ก็สามารถกดตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดได้ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ถ้าใครกด แต่ว่าตรงนี้ไม่บังคับ ถ้าเราอยากเล่นเฟซไปไวเรากดกลับไปที่ Facebook ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าโดนแฮ็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ มาที่ตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดได้เลย ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอหน้านี้ ให้เรากดเริ่มต้นใช้งานค่ะ จากนั้นเขาก็จะบอกว่า ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกับบัญชีเราหรือเปล่านะคะ เขาก็จะมีมาให้ 1 2 3 4 5 6 ซึ่ง 1 ก็คือเพจที่เราถูกใจหรือติดตามเนี่ย ใช่เราเป็นคนกดหรือเปล่า ข้อ 2 เพื่อนที่เราแอดเข้ามาใหม่เนี่ย ใช่เราเป็นคนรับหรือเราเป็นคนขอคำขอไปหรือเปล่า แล้วก็ข้อ 3 คนที่เรากดเลิกเป็นเพื่อนเนี่ย เราเป็นคนกดเองหรือเปล่า หรือมีคนเข้ามากดให้นะคะ หรือแฟนเรากดหรือแอบเข้ามาอะไรอย่างนี้ 4 คือโพสต์ที่เราโพสต์เนี่ย เราเป็นคนโพสต์เองหรือเปล่านะคะ แล้วก็ 5 ความคิดเห็นที่เราไปคอมเมนต์ให้เพื่อนๆในเพจเนี่ย เราเป็นคนคอมเมนต์เองหรือเปล่า นะคะ ทีนี้ตรงนี้ไม่ได้แคปให้นะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะ ก็เลยเปิดมาให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เขาก็จะมีแต่ละหน้า หน้า 1 2 3 4 5 6 ว่าเพจเรากดถูกใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ พอเราดูหมดแล้วเรากดถัดไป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 นะคะ จนมาถึงหน้านี้ ก็จะครบ 6 หน้านะคะ พอครบ 6 หน้ามันก็จะมาถึงหน้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ฟีดข่าวได้เลยค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ Facebook ก็ปลดล็อกบัญชีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มีตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดแล้วพบว่าเฮ้ยเราไม่ได้โพสต์เราไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ไปถามก่อนว่ามีใครเข้าเฟซเราหรือเปล่าแฟนหรือเปล่าหรือมีใครเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ถ้ามันเราไอคอมเมนต์นั้นเราไม่ได้คอมเมนต์เพื่อนเราก็ไม่ได้กดรับอะไรเงี้ย อันนั้นก็อาจจะคาดเดาได้ว่าอาจจะมีคนแฮ็กมีเราไปเช็คว่าเรามีการเปิดยืนยัน ตัวตน2ชั้นหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้เปิดก็รีบไปเปิดนะคะ แล้วก็รหัสผ่านก็เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ ไม่แนะนำให้แปะในโน้ตอะไรเงี้ย เพราะว่าบางแอปที่เราโหลดมามันอาจจะแบบ ง่ายต่อการ แฮ็กรหัสอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ